สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาตีกิลครึ่งแรกกัน ก่อนเราจะไปตี เราก็มาดูกันก่อนว่า ได้อะไรเอ่ย ได้ตั๋ว3ใบก็ยังดี นี่ก็ได้พวกไอ้น้ำหอมลงน้ำหอมลง โดยสัปดาห์นี้เนาะก็เป็นสังหารฮอลโลได้ damage เพิ่ม5เท่า แล้วก็การ ระวังติดน้ำแข็ง การโจมตีสีแดงไร้ผล การโจมตีสีฟ้าได้ damage เพิ่ม2เท่า เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลย ถ้าเป็นสังหารฮอลโลสีฟ้าเนาะหน้าตาก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งตัวแรกที่แนะนำเลยก็จะมีอิจิโกะ8ปีเนาะก็เป็นร่างที่เขาเพิ่งทำออกมาแล้วก็แรงมากๆตัวหนึ่งแต่ว่าถ้าไม่ตายเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงมากเท่าไหร่นะเพราะว่าเขาไม่ได้มีเพิ่มฮิตแต่ว่าก็ไม่ได้เบาขนาดนั้นหรอก ใช้ได้นะเพราะว่าเพิ่มฮิต3ฮิตเนาะสำหรับ skill ก็ค่อนข้างแรง แล้วก็เป็นตัวที่ ใช้ง่ายเนาะเพราะว่าท่า2เป็นติดตามมันก็ค่อนข้างใช้ง่ายแล้วแต่ว่าท่า1เขาก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่าก็แรง เอามาใช้ได้เนาะเป็นตัว main ตัวถัดมา main ถัดมาที่แนะนำก็อิจิโกะควินซี่รีเมคแล้วก็เป็นร่างที่แรงอีกร่างหนึ่งเหมือนกันมี SP 80 มีอะไรต่างๆแรงแล้วก็ skill ก็ค่อนข้างโอเคเนาะถึงมันจะไม่ได้ดีมากสำหรับท่า1ก็ตามแต่ท่า2ท่า3อะไรเงี้ยมันโอเค แล้วก็ค่อนข้างแรง ตัวถัดมาก็อุนฟ้าเนาะอุนฟ้าร่างนี้เนี่ยแรงถ้าไม่ตายก็แรงเนาะมีในเรื่องของเพิ่มฮิตด้วยก็ยิ่งแรง ถ้าเทียบเนี่ยเราว่าอุนฟ้าถ้าไม่ตายเนี่ยดีกว่าอิจิโกะ8ปีเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างแรงกว่า แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็อย่างบาลากัน เนี่ยถ้า2เขาจะเป็น debuff เนาะมันก็ค่อนข้างดีแต่ว่ามันก็จะไปเสียตรงที่ว่า เขาจะรี skill ช้าแต่ถ้าเกิดเราเน้นระเบิดกิล บาลากันตัวนี้ก็เป็น sup ที่ดีเนาะเพราะว่าเขามี debuff อยู่ก็ค่อนข้างเอาไว้ช่วยในการแบบทำให้มอนเนี่ย อ่อนลงเราจะได้ตีได้แรงขึ้น หรือจะเป็นโนเอลคริสต์มาส โนเอลคริสต์มาสก็แรงเนาะทำให้ตายมีเพิ่มฮิตเหมือนกันแล้วก็มี SP 80 แต่ว่า skill ก็อาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่คือในบรรดาตัวเหล่านี้ skill มันอาจจะมีท่านหนึ่งที่แบบไม่ค่อยโอเคกันสักเท่าไหร่ หรือว่าบางคนอาจจะอาซาชิโร่เนี่ยมันมี SP 80 แต่ว่าเขาติดสถานะมันยากนิดนึงเพราะว่า ท่า2เขาก็ไม่ได้มี เป็นเหมือนแบบอิจิโกะเงี้ยไม่ได้ติดตามแล้วก็เขาไม่ได้มีเพิ่มอัตราการติดสถานะมันทำให้ตัวเขาอะติดสถานะยากมันเลย80เนี่ยมันออกมายากนิดนึงแล้วก็ส่วนใหญ่ตัวที่พูดไปเนี่ยมันก็ มีแค่อิจิโกะ8ปีกับ อุนฟ้ามั้งที่จะกันสถานะทั้งหมด อิจิโกะร่างนี้เราจำไม่ได้ แต่ที่แน่ๆโนเอล หรือว่าอาซาชิโร่เงี้ยมันไม่ได้กันน้ำแข็งอ่ะมันก็อาจจะใช้ยากหน่อย แล้วก็ตัวที่เก่าลงมาแต่เราว่ามันยังแบบยังเก่งอยู่ยังสามารถเอามาใช้ได้ก็คือเบียคุยะ5ปีเนาะ เบียคุยะเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบเพิ่มฮิตท่าไม้ตายแล้วก็เป็นติดตามท่า2เนาะ ถึงเขาจะไม่มี SP 80 แต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็ค่อนข้างแรงแล้วถ้าเกิดใครได้เขาบ่อยๆก็อาจจะ5/5ไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็เอามาใช้ได้อยู่เนาะ ถึงจะเป็นตัวเก่าแต่ว่าความแรงความไรเรามองว่ามันก็ยังโอเคหรือจะเป็นอิจิโกะอายาคาชิแต่อิจิโกะอายาคาชิเนี่ยเขาก็กันสถานะให้เนาะแต่ว่าตัวเขาเองอะ skill มันก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่แต่ว่าก็พอใช้ได้เราเคยอัพมาใช้อยู่มันก็สะดวกสำหรับคนที่อาจจะ หลบบ่อลำบาก คือไม่อยากหลบบ่อมากก็อิจิโกะมันกันอยู่แล้วมันก็เดินได้สบายสบายเนาะ ตัว main ก็ประมาณนี้ถ้าเป็นระยะไกลเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัว sup เนี่ยค่อนข้างหายากเหมือนกันเพราะว่า ตัวใหม่ๆเนี่ยมันค่อนข้างเป็นสาย skill เกือบหมดเลย ตัว sup เนี่ยตัวแรกที่แนะนำเลยก็คือฮิซากิ ที่ใส่ชุดเนคไทเนี่ยเนาะ สีเขียวร่างนี้ก็ค่อนข้างเขาเอามาตีกิลโดยเฉพาะเลยเนาะ ค่อนข้างดีในการตีกิลแต่ว่า ความแรงก็อาจจะไม่ได้แรงเวอร์เนาะเพราะว่าลิงก์ของเขามันก็เป็นแค่เพิ่ม damage การโจมตีปกติ 20% ก็เลยอาจจะไม่ได้แรงมากมายอะไรแต่ว่าก็เป็นคือเขามี ability ตีกิลอยู่อันนึงมั้งรู้สึกเขาจะไม่ได้มี2อันด้วยมันเลยทำให้ตัวเขามันอาจจะไม่ได้แรงเวอร์เท่านั้นเอง แล้วก็ตัวถัดมาก็คืออุคิทาเกะอุคิทาเกะเนี่ยก็คือข้อดีเลยก็คือเขามี buff และมีโล่ และโล่ของเขาเนี่ยก็เป็นให้ตัวเอง5ให้เพื่อน3ค่อนข้างดีเอาเป็นตัว sup ที่ดีเลยแล้วก็ค่อนข้างแรงด้วยเนาะสำหรับอุคิทาเกะ แล้วก็ทั้งฮิซากิทั้งอุคิทาเกะเนี่ยเขาจะกันสถานะอยู่แล้วกันน้ำแข็งอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ เอามาเล่นได้แบบง่ายไม่ต้องหาของใส่หรือว่าแบบไปพึ่งการแชร์สถานะอะไรเงี้ย แล้วก็อีกตัวหนึ่งจริงๆที่มันก็พอไหวก็คือฟินดอลเนาะแต่ว่าฟินดอลเนี่ยเขาจะไม่ได้ออกแบบมาในการตีกิวสักเท่าไหร่เรื่องการสถานะเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่ากันหรือเปล่าด้วยแล้วก็ ลิงก์ของเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องของลดความเสียหาย 20% มันก็ไม่ได้เพิ่ม damage การโจมตีปกติมันก็อาจจะไม่ได้แรงมากแต่ว่าใช้ได้อยู่ ถ้าเกิดใครไม่มีตัวละครในการ sup นะก็พอมาใช้ได้อยู่เหมือนกัน หรือจะเก่าลงมาก็แบบเซมบงซากุระหรือว่าฮิระร่างพันปีอะไรเงี้ยมันก็ เอามาใช้ได้อยู่แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะเขาไม่ได้กันสถานะมันก็อาจจะใช้ยากหน่อย อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเรา เอาสีฟ้าออกไปนะ มันก็จะมีตัวละครที่เอามาใช้เป็นเมนได้อยู่อย่างเช่นปู่ บูโน่ อุโนฮานะอะไรแบบนี้นะเพราะว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีการตีทะลุเกราะสีแดงก็คือเขาไม่สนกติกาข้อนั้นเพราะฉะนั้นเขาสามารถลงได้ อย่างเราเองเนี้ยเราก็อาจจะใช้ปู่ก็ได้เพราะว่าปู่เขา มันแรง แล้วเราไม่อาจจะแบบอิจิโกะเรามีแค่ทับเดียวเงี้ยเราไปปู่5/5ใช้ปู่5/5มันก็ดีกว่า อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวละครมันก็มีประมาณนี้บางที่สามารถตีทะลุ เกาะสีแดงได้ก็จะมีเนี่ยอิจิโกะบูโนปุถ้าขาด ตัวไหนก็ จริงๆมีอีกตัวหนึ่งที่เราลืมพูดเนาะก็คือโลกะโลกะเนี่ยเขาก็ตรงโบนัสอยู่แล้ว แล้วก็ท่า2เขาเป็นติดตามแต่ว่าความแรงเนี่ยเราไม่ค่อยมั่นใจขนาดนั้นเพราะว่าเราเองก็ไม่มีเนาะแล้วก็ gameplay เราก็จำได้แค่ท่า2เขาเป็นติดตามเฉยๆส่วนอย่างอื่นเนี่ยเราจำไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ใช้ได้เนาะเป็นตัวที่ก็แรงอยู่เหมือนกันเพราะเขาก็เป็นตัวละครจากนิยายก็ค่อนข้างออกแบบมาให้แรงอยู่เหมือนกัน สำหรับตัวละครมันก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะกลับไปหน้าตีกิวกัน เดี๋ยวเราดูประวัติเนาะ จริงๆไม่ดูก็น่าจะรู้ <laughs> ใช้ปู่โซโล่มาเนาะ ใส่ตัวอื่นเพิ่มไปหน่อยละกันมันจะได้ดูแบบ เดี๋ยวใส่ตัวอื่นเพิ่มหน่อยละกันเนาะเดี๋ยวเราใส่ตัวละครแป๊บนึง เราไปใส่ตัวมาเพิ่มนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เอาปู่โซจริงๆปู่มันก็เล่นคนเดียวได้แหละแต่ก็ให้มีเพื่อนหน่อยละกัน โดยเราก็ใส่ปู่เป็นเพิ่มท่าไม้ตายถ้วยบดชาแล้วก็สติ๊กเกอร์ สังหารฮอลโลเนาะแล้วก็ลิงก์ก็เน้นไปที่เลือดเต็มหมดเลย 25% 25% 30% ไปเนาะ โบนัสก็แน่นอนเนาะเลือกเป็นเลือดเต็มกับลดค่าป้องกันมา ส่วนตัวมาซับเนี่ยก็ใช้อุ่นไปนะอุ่นก็แรงอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ใส่เป็นติ๊กเกอร์ลูกบอลกะโหลกถ้วยชาคลาสสิกลิงก์ก็เหมือนกันเนาะเน้นเป็นที่เลือดเต็มเพิ่ม damage skill อะไรพวกนี้ โบนัสเนี่ยเราเลือกเป็นเลือดเต็มกับ น่าจะเป็นลดค่าป้องกันเพราะว่าเราเอาไปใช้ใน week อื่นอยู่เนาะ แล้วก็อิจิโกะ8 ปีก็เอามาใช้เนาะไหนๆก็ไหนๆแหละ ก็ใส่ติ๊กเกอร์ฮอลโลลูกบอลกะโหลกแล้วก็ถ้วยบดชาลิงก์ก็เน้นไปที่เพิ่ม damage ของ skill บ้างเลือดเต็มเพิ่ม damage skill ประมาณนี้ โบนัสเนี่ยเราก็เลือกเป็นเลือดเต็ม กับ ไอ้นี้มันติดแผลฉกรรจ์ได้ damage เพิ่ม 40% เนาะแต่ว่าไม่เกี่ยวเพราะว่าปู่ไม่ใช่แผลฉกรรจ์เนาะนี้เราเอาไปใช้คู่กับไว้มาเราก็เลยเลือกอันนี้ไปแต่ก็ขี้เกียจเปลี่ยน แล้วจริงๆมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดเพราะปู่เนี่ยจริงๆตัวเดียวก็แทบจะระเบิดอยู่แล้วนะ อีก2ตัวก็ใส่มาเผื่อไว้เฉยๆป่ะ ปู่เนี่ยแรงถึงขั้นว่าแบบไม่ตรงไม่ตรงกับ เป๊ะๆ 100% เขาก็แรงนะ เดี๋ยวดูดิ คือไม่รู้ว่าอุนกับอิจิโกะได้ทันออก skill ไหม
片はつい。
แต่น่าจะได้ออกอยู่ว่าเราออกช้าเมื่อกี้58ถ้าเร็วกว่านี้ก็59อะไรเงี้ยกดช้าไปหน่อย ไปต่อกันเลย
行くぞ。尻
คืออิจิโกะได้ปล่อย skill ไปแล้วนะเราออกช้าเมื่อกี้อีกแล้ว
片はついた。
เอาจริงๆมีปู่ตัวเดียวก็เอาอยู่แล้ว แต่ต้อง5/5นะ ไปรอบสุดท้าย เรียกได้ว่าแรงแบบไม่ต้องบรรยาบรรยังนะสำหรับปู่นะ
行くぞ。
ก็ถือว่าทำ 5/5 มาเนี่ยคุ้มมาก อุนฟ้านี่ปล่อย skill ช้าไหมเขาเหมือนไม่ได้ปล่อยเลยแต่อีจิโกะยังเหมือนแบบมีจังหวะปล่อยออกมานะ อุนฟ้ายืนนิ่งเชีย59เลยเวลาค่อนข้างเยอะทีเดียวเนาะมีปู่คือเรียกได้ว่าปู่เนี่ยต่อให้เขาไม่ได้โบนัสเรื่องของตีสีฟ้าเลยเนี่ยเขาก็แรงเนาะสำหรับปู่เนี่ยแรงมากยิ่ง 5/5 ด้วยเนี่ยคือชิวๆเนาะเขาไปกดท่าไม่ตายแต่ว่ามันก็อาจจะต้อง คือบางคนเนี่ยต่อให้มี 5/5 มันก็อาจจะยังต้องมีการอัพลิงก์หรืออะไรด้วยเนาะเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะปู 5/5 อย่างเดียวเนี่ยยังไม่พอ มันก็ต้องมีทั้งเครื่องประดับที่อัพดีๆมาแบบรีข้างล่างเป็น SP มาแล้วก็ลิงก์ที่ก็อัพคัมภีร์มาด้วยอะไรเงี้ยเนาะเพื่อเพิ่มค่าพลังให้เขา ก็ถ้ามีปู่มีอุนจริงๆมีอุนมีอิจิโกะอะไรเงี้ยมันก็เล่นง่ายเนาะเพราะว่ามันค่อนข้าง ผ่านแน่นอนอยู่แล้วแค่ขึ้นอยู่กับว่าเวลาจะเหลือเยอะหรือน้อยเท่านั้นเองเนาะ โอเคก็สำหรับตีกิลต้นสัปดาห์ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย